อ่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะแม่ภาพ เอาเดี๋ยวมังฟังนั่นน่ะเหรอ
สวัสดีค่ะแม่บังนะ
สวัสดีค่ะแล้วคุณลุงคะถึง
คลิป Channel วันนี้เราก็จะมาตลาดดาวเสือก ไป
ไปใส่ ไป
รถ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  วันนี้เราก็จะมาตลาดดาวเสือกเราก็รอลุ้น
เป็นเธอเป็นไผ่ ฉันไม่เป็นเมเธอฉันเป็นพีเธอ
เป็นแม่ แล้วลืมไป
พูดแม่เธอ
สวัสดีค่ะพบกับสัมผัสคริส Channel อีกแล้วค่ะ มื้อนี้มาเที่ยวตลาด มาเที่ยวตลาด <laughs> มาที่ เอามามาถือทาง นี่นี่ ไปนี่ กกใหม่
มิ้นไฟเดี๋ยว
หางงัว <laughs> กับพญานาคล่ะนี่ กับพญานาคล่ะนี่ เอาเส้นนี้ด้วย เอาแม่กับลูกเด้
เอาอีสานมันไปใส่มันไปไว้ แอบปลาปลานี่เราได้ติดมาไว้สอง
เดี๋ยวบ่เบิ่งอ่ะ
แล้วขายจังไหนสั่งกิโลยัง
เอากระเพิ่นกระสร้างได้ล่ะ โลเท่าไหร่บักอือ
สิบบาทครับ
โลละสิบบาท
แมนได้ออกจุดทูปพร้อมสิ
อืออ่อนหือแก่ล่ะ
หรือแกครับ มันพร้อม
<laughs>
แกมาพร้อม
โลละสิบบาทฮะ
แมน
บ่มีแนวซิมหรอกอันนี้ซิมอีเสียอยู่
อือมันอือมันบ่อือมันครับ
เอาไงคุณอืม
มันหวานออกมันหวานบ่แห้งดอกแต่วันออกมันออกมันหลาย
มันลำเพียแซ่บ
ครับ ผมเรียนมาล้อมึงผมขายแต่อยู่แน่นพระธาตุ
เอา แม่กับลูกมันไปใส่ล่ะ
ผมขายแต่อยู่แน่นพระธาตุ โลสิบบาทครับ หน่วยหนึงกับจังหน่วยไง หัวว่าท่านได้ถึงหอดสี
มาซื้อบักอือมาซื้อบักอือ
นี่ จังหน่วยนี่ก็หกสิบห้าบาท
เออ มันก็คุ้มกว่าเฮาไปซื้อถุงได้ล่ะ
ดีก็ไปซื้อเป็นเบียงซ้ำนี่สามสิบสี่สิบ อันนี้ผมมาออกจากสวนมันมาเลยนะ ผมไปเล่าจากสวน
เลือกเอาแม่เจ้
โอ้ยจักสิเรียกเอาจังไหน
เอาแก่ๆมันๆบอกแล้วนั่น
แกมันมัน ดึงออกมาได้ไหม เออ
แกงงานนะเอาหน่อยตาผานง่ายๆนะ
จัก
หกสิบบาทครับ สี่เหลี่ยมฝาหยาก หกสิบบาทเอาแต่นี้หน่อยได้อีกบอก
อืมโลละสิบบาทเนาะ
ครับผมโลสิบบาท
เอาเสียจากหน่อยวะ
สั่งมันแม่สั่งมัน
สี่หาหน่วยกับรถเพียงเจ้าไปส่งบ่เจ้าไปส่งรถบ่
รถที่ใส่
รถจอดอยู่พุ่น
ไปอยู่มาคนเดียวก็อยู่เดี๋ยวส่งเนาะ มันย้ำเลียนออกมานี่ก็สิบออกมานี่บ่
อ่าเพื่อไปก็ได้ดอก
เออ แม่ เอาจังหน่วยแม่เอาจังหน่วย เอาแม่นมาติดคนมานี่
โอ้ยเอาหน่อยอ่ะ หน่อยยังสีตาผานยาก
เอา
เออหน่วยจังสี่มันเป็นอันนั่นบ่นี่
บ่ครับ สิบห้าโลเด้อนี่ อ่ะสิบห้าโล เดี๋ยวผมติดนี่ให้ สิบห้าโล เอาด้วยได้นี่
โอ้ยอย่าบอกเลยว่าซื้อโดนัท ได้อะไรมาคะคนสวย
นี่
นั่นแบกเอาบักอือนู่นไปแบกเอาบักอือเราซื้อบักอือ ซื้อบักอือไปงานบวชพี่น้อง
เอาวันนี้นี่ นี่ละ
สิบสี่อันนี้สิบสี่
อันนี้สิบสี่วันหันสิบห้าเด้อ นี่สิบสี่นี่ โอ้ยขายถือไว้แห้งละแม่เอ้ย หาหมองใดเอาหน่อยได้ละ
เอาอีกจักสองหน่วยเจ้
เอาอีกสองลูกว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งให้เพิ่นก่อนก็ได้น่ะเพิ่นเอาเพิ่นเอาเพิ่นเปล่า
นี่หน่วยนี่แม่เอา นี่ หน่วยนั่นก็หน่วยนี่
นี่ก็หารู้
อืม
เอานี่
เออหน่วยก็งาม
มันบ่หนาวดอกพรเป็นสั่น
อันนี้อันนี้สิบเก้าโลครึ่ง สิบสี่กับเก้าโลครึ่งเป็นเท่าไหร่ เป็นยี่สิบสามโลครึ่ง พอไปเอาอีกพอ เอาอยู่
พอปะ
นี่ใส่ดี
สามโลสองสองโลห้าบาท
ร้อย ร้อย
สองโลตัวนี้
ๆรถสิบบาท
โลสิบบาท
เอาอีกอย่างน้อยปะ
นี่จะหน่วยงามๆแต่ หน่วยนี้งาม
อืม
ต้องให้เพิ่นก้อนต้องให้เพิ่นก้อน
ให้น้องดูดน้ำในเบียง
มันใส่เกิน
เออ
มันใส่บ่
บัวคุณแม่
เอาหน่อยนั่นก็บอกเพิ่นแป้ง
นี่นี่สูบงยางงามนี่
ปลาขายนี่เอา เอาของมัน
บอกค่ะมามาเลี้ยงเหลี่ยมนี่
เอาปากขายเอาแบบนี้ลูก
เอามาถึงมาเลี้ยงเหลี่ยมค่ะค่ะ
ฮะ
แม่นทุกอันนี้บาทใหญ่ดี แม่น
ลา
แม่นพอดีนะ
ทำให้ยังไง
นั่นมันนั่นหมดบ่อันน้อยใหญ่กว่าเป็นบาท
ผู้ขายก็สั่งเอา
นี่เอาหน่อยแบบนี้ปากขายขาดตรงหลอกมัน สองหน่วยนั่นปะ สิบสองไอ้สิบเอ็ดโลครึ่ง สิบเอ็ดโลครึ่งเอาอีกวะ
พอแล้ว
อันนี้เป็นเท่าไหร่ก่อนยี่สิบสามโลครึ่ง เห็นไหม
ยี่สิบสามเก้า เก้าโลครึ่งกับสิบสี่กับสิบห้า
เออ มันเป็นเท่าไหร่บวกเบิ้ง
ไปเบิ่งแบบ
เป็นแค่ดีสุด
มาขีดเป็นเจ้า
มัดสิบบาทครับ
สี่สิบบาท
เอาแม่นี่หน่วยแถมแม่เอ้ย
โอ้ยหน่วยแถมแม่น้องเงือ
แถมไรวันนี้ขายอยู่แล้ว
เออของแถม เบิ้งเขาขายบักอือ
อ่า เก้าสิบบาท
เนี่ยคนแถมไรก็บ่ได้มันนั่น
ใส่ถุงด้วยแล้วก็สิใส่ถุงให้ด้วย
โอเค
ใส่ถุงใส่ถุง
ห้าสิบโล
อ่าสองร้อย
<laughs> อีหลาย่านปลาวะ
นี่บ่
สองร้อยพุ่น เอารู้ เอารู้คือเอา
เก้าเก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบบาทนี่ละ
เออ <laughs> เก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบบาทได้กี่
หาว่าคือว่า
นั่นห้าบาทนี่เรามองได้
<laughs>
หาว่าพ่อหาว่าพ่อนั่นก็หาที่
อยากเลยลูก เดี๋ยวรอบหลังเดี๋ยวมาให้กินยังไงแบบ
คนมารีบมามาใส่บอกว่ามันใหญ่หรอล่ะ
น้อยเด้นี่ สิบสองโลก็มีสิบเอ็ด
แม่นครับ
แล้วต้องมีถุงยังไงเนาะ ก็ได้
ไปบ่ได้
แต่ว่าเจ้าสิไปเอาเห็นคนเอาใส่ถุงมาถุงละสามหน่วยสามหน่วยนะ ใส่ได้ย่างละถุงละหน่วย นี่ก็ช่วยกันถือเอา ว่าหันมานี่ก็ได้ใส่
<laughs> ไปจ้า
นักไป เอามาเรียนเงินเอาไป
โลสิบบาทครับ
โลสิบบาทยายโลสิบบาทอันนี้
ที่หาโลไง มันครับมัน กันมัน ประมาณ หกโลครึ่งครับ นั่นน่ะมาหาเราไหม
เนี่ยเนี่ยฮะคือบอกถุงปุ๋ยมาจากโรงเรียนเลย
ฮะ
จากบ้านเลย
ฮะ
ไปอยู่นะแม่ภาพ
น่ะคือบอกเอาถุง
รถเข็นน่ะ
มาเลย
อืม
เอาน้ำพอมาพอมา
ไปพาลูกไป
ใส่
โลละสิบบาทจ้ะ อันนี้ที่ซื้อไปแกงงาน ไปหายางไปทางนี่ค่ะ อู้ได้แล้วบักอื้อฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนจริงๆ มาถึงหน่อยยางตลาดตลาดตรี บักสม ส้ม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 
ตอนนี้เฮ็ดนั่นแล้วไป
ไม้ข้าวหลามมาเส้น
ดูแลหวานหวานสามสิบบาทเลยจ้าหวานกรอบเลยจ้า
ภูแลภูแล
สามสิบสามสิบเลยค่ะ สิบบาทยี่สิบบาทมีนะคะ
สิบบาทยี่สิบบาท มันแจวมันแจว <laughs> มันสนมันสดสดอยู่ว่าแสบ
ที่มันเป็นไร
กุ้งน้ำข้น ซื้อผักอันนั้นผักอีหยังวะเนี่ย ปื๊ดมางามแท้ <laughs> อันนี้แมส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 
นี่ไปกินมัน
ปลาหมึกย่าง มันสุกไหมน่ะสุกอยู่
ขายจังไดนี่ค่ะ อันนี้ถุงเท่าไหร่ เอาบ่ เอาบ่
เฮ้ยละมุดกรอบไหมเนี่ย
เอาไหนที่ลาเอาไหน เอาไหน เอาถุงนี้
คนละเบอร์เหรอ ได้แล้วสตอหนึ่ง
อืมอย่าไปจับ
ผู้ใด
ไม่อยากสิ
นี่ยังก่อน ชมพู่อ่ะ
อยากมันไหวอย่าง
ไปยัง ไปไปมันหนักอยู่พี่คิว จะกลับค่อยมาซื้อเอา
เขาก่อนเขาก่อนไม่ใช่แขนแต่ไม่ใช่
มันหนักมาก คุณพุ่นไปร้านพุ่นก็ได้ เดินดูทางด้วย แวะชิมได้วะสั้น แวะชิมได้วะสั้นแม่ค่ะ
ต้องแม่นบอกหอยเกียก เออผมอยากบอกหอยใส่ไหม
ม่วง อุ้ยบักม่วงพุ่นละ
โอ้ยบักม่วง มันบักม่วงน้ำดอกไม้นั่นเนี้ย
เห็นอยู่เกิดตัวสิดิ ถาม
อืม ขนม ขนมเยอะแยะเลย โดนัท เด้อพี่น้องไม่ต้องของกิน พิกัดคลองถมนาเชือกนาเชือก พิกัดคลองถมนาเชือกเด้อใส่ละน้ำมะพร้าว คือทางไหนวะพูนพูนบี ลั่นข้างนา พิกัดพิกัดนาเชือก
ตอนนี้
จับดีๆ
ไปตลาดมาแล้ว
เบิ้งถุงอย่างมันสิปิวได้น่ะคิว
เรากำลังจะกลับบ้านแล้ว
เรากำลังจะกลับบ้านแล้ววันนี้พี่คิววันนี้ตลาด ได้ของครบแล้วพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วเด็กน้อยกลับบ้านหรือยังคะ
กลับบ้าน
ฮะ
กองเปล่าบ่น่ะคิว
ครับ
เมียเมีย ยางสองรอบนึงกับเมียพี่น้องนี่ของ
แม่
ปื๊ด
อันนี้กองเปล่า
อันเนี้ย
เออมันสิปิว
วางเปล่าเร็ว
น้ำมันกองเปล่า
โอ้คนนี้มันมีขนม มันไม่ถุง
พี่น้อง
นี่แหละจับไว้มันสีความถือจับไว้พี่
พี่น้องปอกไปมึงเมียกับลูกพักกันนี่ยัง ผู้อายกับโหพี่คิวระวังไม้ทิ่มปากนะ
นี่ซื้อซื้อขนมไปปลูก
มั่งนี่กับมั่ง พี่พิมพ์ถืออะไรลูก พี่พิมพ์ได้น้ำเอาเอิญเพิ่นมากินน้ำเนี่ย มาเด้อจ้าไปกินชาเขียว
ไม่มีใครอยากถือ
เต้ มาเด้อจ้าผู้ใดกินชาเขียวน้ำนองพิมพ์
ซื้อก็กินอยู่กันจ้ะ
เนี่ย
อร่อยวะอร่อยวะเฮ็ดจังไหนอร่อยเฮ็ดจังไหนอร่อยอร่อยเฮ็ดจังไหนเออ เด้อพี่น้องตลาด
หลายไปเด้อเป็นกินหมูเด้อกินไหน
คลองถมนาเชือกนาเชือก
มันยังขายบักกันบักอื้อก็ขายดีด้วยเนาะ
แล้วสิเบิร์ดเหรอต้น มอเตอร์ไซค์นี่นะ แล้วจะเบิร์ดแล้วนี่เห็นบ่ กรมป่าไม้มาจากไหนเนี่ยอุ้ยตายแม่ลูก คือบ่มีคนโบกรถเอา ไปละเด้อพี่น้องไปแล้ว
นี่คือกินดีๆน้องพิมออกมานี่ นั่งลงไม่ต้องไปโผล่อย่างนั้นมานั่งกับแม่นี่
ไปแล้วพี่น้อง เสียงล้มเลยเด้อตอนนี้
ไม่ว่ามันสิปิ้วนะนะโดนัทโดนัท
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล
จับ้ไว้จับโดนัท
ว พี่มี่ได้อะไรมั่ง พี่คิวกินไส้กรอกอร่อยไหมพี่คิว โอ้ยล้มเฮียงนะพี่น้องเด้
อย่าวัดนะจะปากเออ
อ เออ
ที่หลาวัดมาอีก
ยังไม่เหยียบกระเป๋าแม่แม่ สำหรับคลิปนี้กะพอสนิทเด้อจ้ากลับบ้านกันเด้อจ้าไปแล้วตลาดนัดคลองถมนาเชือกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel เลยเด้อค่ะบ๊ายบายเลย บ๊ายบายเลย เอาบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว พบกันใหม่ค่ะเอาพี่คิว